สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เกษตรศาสตร์วิจัยเพื่อชุมชนขอพาทุกท่านเข้างาน Field Day ของบริษัทพรีเมียร์ ควอลิตี้ สตาร์ร่วมกับพันธมิตรจัดงาน Field Day มีบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมมันสำปะหลังการแปรรูปมันสำปะหลังซึ่งวันนี้เราอยู่ที่อำเภอโพนนาแก้วนะครับโรงงานที่อำเภอโพนนาแก้วนะครับจังหวัดสกลนครวันนี้ก็จะมีจัดแสดงนะครับนิทรรศการเกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับการผลิตมันสำปะหลังนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรนะครับต่างๆคูโบต้าหน่วยงานภาครัฐบริษัทอายิโนโมโตะแล้วก็สถาบันการศึกษาโดยเฉพาะวันนี้นะครับก็คือผมนะครับยุทธนาแสงสุวรรณนะครับกองบริหารการวิจัยและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครครับในวันนี้ทีมงานเกษตรของเราก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานนะครับเราได้นำเทคโนโลยีนะครับการผลิตนะครับแล้วก็การดูแลการปลูกแล้วก็พันธุ์มันสำปะหลังที่คิดค้นขึ้นมาใหม่นะครับของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะครับมาจัดแสดงในงาน Field Day นะครับของ Premier Quality Starch ในวันนี้ด้วยนะครับผมซึ่งก็เป็นหนึ่งจุดเรียนรู้นะครับที่เกษตรกรจะเข้าทำการศึกษาแล้วก็เก็บข้อมูลในเรื่องขององค์ความรู้นะครับเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การคัดเลือกพันธุ์การปลูกการดูแลรักษาจนถึงขั้นตอนจัดจำหน่ายบริษัทพรีเมียร์ ควอลิตี้ สตาร์มีความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครในด้านวิชาการในการผลิตมันสำปะหลังเชิงพาณิชย์มาดูบรรยากาศภายในงานกันครับผม
นี่เราคุยกับโต้งอ่ะเดี๋ยวเรื่อง
การผลิตมันแห้งครับ กับเป็นวิธีการลดไซยาไนด์จากมันสำปะหลัง เปลือกมันล้าพวกนี้ต้องเอามาหมักก่อน เพื่อที่จะ
แล้วแล้วเปลือกมันอ่ะเปลือก
โปรตีนมาจากไหนโปรตีนมาจากตัวแดง
โปรตีนหรือเปล่าที่ที่เขาคุณโทรกับโต้งรับมาไหม
ครับถ้าถ้าเก็บภาพอะไรพวกนี้
บริษัทพรีเมียร์ ควอลิตี้ สตาร์รวมพันธมิตรคูโบต้าอายิโนโมโตะหน่วยงานภาครัฐสถาบันการศึกษาภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะครับเร่งสนับสนุนการปลูกมันสำปะหลังของเกษตรกรเปิดงาน Field Day เป็นวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อ เริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่จังหวัดสกลนครนะครับเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรตระหนักถึงการผลิตมันสำปะหลังคุณภาพ พร้อมจัดกิจกรรมประกวดมันสำปะหลังและนิทรรศการสินค้าโชว์นวัตกรรมเครื่องจักรกลการเกษตร ตั้งเป้าหมายเกษตรกรเข้าร่วมปีนี้ก็ไม่ต่ำกว่า สองร้อยสามสิบ รายนะครับเพื่อเสริมสร้างฐานการผลิตมันสำปะหลัง ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจหลักที่สำคัญของประเทศนะครับผมก็จะมีพันธมิตรในการที่ออกบูธแสดงเทคโนโลยีการผลิตเกี่ยวกับเครื่องจักรกลโดยเฉพาะบริษัทคูโบต้านะครับผมซึ่งก็จะมีหน่วยงานภาครัฐเข้าร่วมแสดงในงานนี้ด้วยก็คืออย่างเช่นสถานีพัฒนาอาหารสัตว์สกลนครแล้วก็สำนักงานเกษตรนะครับเกษตรอำเภอกุสุมานเกษตรจังหวัดสกลนครในงานนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด Field Day ของบริษัทพรีเมียร์ ควอลิตี้ สตาร์ชในวันนี้ด้วยครับผม บริษัทพรีเมียร์ ควอลิตี้ สตาร์ชโดยนายรัฐวิรุฬ ชาญจึงถาวรนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพรีเมียร์ ควอลิตี้ สตาร์ชจำกัดมหาชนหรือ PQS ผู้ผลิตและจำหน่ายแป้งมันสำปะหลังชั้นพิเศษหรือว่าพรีเมียมเกรดและแป้งดัดแปลง Modified Starch ได้จัดงานนี้ขึ้นเพื่อส่งเสริมเทคโนโลยีการผลิตในเรื่องของมันสำปะหลังต่างๆแขกมาร่วมงานในวันนี้ก็มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เองแล้วก็ผู้บริหารของบริษัทพรีเมียร์ ควอลิตี้ สตาร์ชนะครับแล้วก็มีทางเกษตรอำเภอแล้วก็เกษตรจังหวัดเข้าร่วมในงานนี้ด้วยครับเตรียมการในพิธีเปิดนะครับ
และทุกคนรู้หรือไม่ว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้จากมันสำปะหลัง นอกจากการผลิตมันสำปะหลังจะช่วยเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศแล้ว กระบวนการผลิตมันสำปะหลังที่มีประสิทธิภาพ
ศาสตร์จำกัดมหาชนครับก็ขอผู้ก่อตั้งนะครับผมขอเป็นตัวแทนขอกล่าวงานไม่ว่าจะเป็นจากหน่วยภาครัฐนะครับแล้วก็ทางหน่วยเอกชนไม่ว่าจะเป็นภาคีเครือข่ายของเราดังที่ได้กล่าวรายนามนะครับก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมกันในวันนี้นะครับจากพื้นที่เพาะปลูกรอบจังหวัดสกลนครเนี่ยหนึ่งแสนหกหมื่นไร่นะครับแต่ของเรานะครับก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการผลิตแป้งมันสำปะหลังนะครับมาร่วมกว่า ยี่สิบ ปีนะครับที่นี่เนี่ยเราก็เปิดทำการมาร่วมๆสิบกว่าปีแล้วนะครับ ก็ ของเราเนี่ยก็เป็นมีการจัดจำหน่ายนะครับทั้งภายในและต่างประเทศโดยภายในประเทศเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นสิ่งที่เราหลีกหนีไม่ได้ครับว่ามันสำปะหลังเนี่ยมันอยู่ในทุกๆอณูของชีวิตเราอย่างแท้จริงนะครับ โดยใช้เกณฑ์ตัดสินวัดมูลค่าของมันสำปะหลังจากน้ำหนักเปอร์เซ็นต์เชื้อแป้งนะครับ และราคาขายณวันนั้น คือพืชโรคพืชที่เป็นเรื่องที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ว่าสถาบันที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็กำลังวิจัยและพัฒนาวันนี้ออกมาแล้วนะวันนี้พันธุ์นั้นเนี่ยออกมาแล้ว ก็เราก็เป็นตัวแทนที่จะร่วมกันขยายพันธุ์เหล่านี้นะครับ คูโบต้าปิติแทรกเตอร์นะครับ ร่วมกับทางคูโบต้าจากศูนย์กลางคูโบต้าแห่งประเทศไทยนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ความชื้นในดินต่างๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะมีการเปิดรับตัวต้นไม้นะครับที่เข้าข่ายนะครับ ก็สามารถที่จะเป็นสิทธิค้ำประกันได้นะครับ นั่นก็เป็นจุดที่เราเห็นความสำคัญว่านั้นเราคงจะต้องช่วยโลกในมุมนี้ด้วยนะครับโอ้มาครั้งนี้เนี่ยมีแต่ได้กับได้นะครับ ก็ได้เวลาสมควรแล้วครับ ในโอกาสสำคัญนี้นะครับกระผมและผู้จัดงานผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครได้กรุณากล่าวเปิดวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ Field Day ในลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญครับ
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ของจังหวัดสกลนครหลายหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านเกษตรและสหกรณ์ผอ.ศูนย์วิจัยผอ.ธานีพัฒนาที่ดินอุตสาหกรรมและสัตว์ผอ.กองบริหารวิจัยม.เกษตรนายอำเภอโพนนาแก้ว รองหัวหน้าเกษตรอำเภอโพนนาแก้วนะครับผู้จัดการธกสสาขาโพนนาแก้ว ท่านนายกเทศมนตรีตำบลนาแก้ว ครับ ท่าน ราชวิรุณการจึงถาวรนะครับ ซี อี โอ ของท่านผู้มีเกียรติ ที่ เคารพทุกท่าน ผมยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมเปิดงานจังหวัดสกลนครนะครับเรามี ผลิตภัณฑ์มวลรวม จี ดี พี เนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น ล้าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หรือรายได้เนี่ยมาจากภาคอุตสาหกรรม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากภาคเกษตร แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการท่องเที่ยวนะครับ ปรากฏว่ารายได้จากการเกษตรยังยังต่ำนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ Gross Provincial Product เนี่ยนะ ก็อยู่ประมาณลำดับที่ห้าสิบห้าประมาณห้าสิบห้านะซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดสิบหกจังหวัดในบทบาทของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับหรือนายอำเภอนะครับหรือพวกเราหัวหน้าส่วนราชการนะครับก็สิ่งแวดล้อมที่ดีดินน้ำอากาศดีนะครับแล้วก็รวมทั้ง การมีความภูมิใจในเรื่องวัฒนธรรมประเพณีนะครับซึ่งขอเกิดความรักสามัคคีและก็การมีส่วนร่วมตัวแปรสำคัญนะครับที่จะเพิ่ม รายได้ต่อหัวก็คือนี่แหละพี่น้องเกษตรกรการมีองค์ความรู้ในการเกษตรสำคัญยิ่งจริงๆแล้วอาชีพเกษตรไม่ใช่ว่า ต้องยากจนนะครับ อันนี้อันนี้ไม่จริงนะครับ farmer ของเดนมาร์กเนี่ยรายได้ดีกว่าคนทำงานออฟฟิศแต่งตัวหล่อๆนะแต่เขาทำด้วยความรู้ ทุกอย่างทำความรู้ แต่คนมีความรู้เขาเขาไม่ไหวเขาจะให้เท่ากันเลยช่อละห้าห้าหมดแปดเท่ากันเหลือห้าผลผลิตก็ออกมาเท่ากัน อย่างเดนมาร์กในการเกษตร เขาทำผ่านสหกรณ์ นะทุกคนสังกัดสหกรณ์
และตอนนี้นะครับผมจะขออนุญาตนะครับผมให้กับทางท่านผู้บริหารนะครับจากทางพรีเมียร์ ควอลิตี้ สตาร์ชครับแล้วก็รวมไปถึงกับท่าน เกษตรจังหวัดนะครับได้ร่วมนะครับพิธีเปิดในครั้งนี้พืชที่เรียกว่ามันสำปะหลังสีทองอารามหลังจากนี้ครับจะแตกหน่อแทงหัวและขยายความมั่งคั่งร่ำรวยแผ่ขยายความอุดมสมบูรณ์ความอยู่ดีมีสุขความอยู่ดีกินดีแบบยั่งยืนสู่เกษตรกรชาวมันสำปะหลังนะครับของบริษัทพรีเมียร์ ควอลิตี้ สตาร์ชจำกัดมหาชนนับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปเราจะนับถอยหลังพร้อมๆกันห้า สี่ สาม สอง หนึ่งขอเสียงปรบมือด้วยครับ ถือได้ว่าเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับผมท่านประธานในพิธีนะครับแต่ตอนนี้ท่านประธานอยู่กับเราสักนิดนึงก่อนนะครับทีมผู้บริหารที่จะร่วมมอบของที่ระลึกสำหรับผู้ภาคีเครือข่ายขอกราบเรียนเชิญขึ้นสู่เวทีพร้อมๆกันครับขออนุญาตเก็บภาพสักนิดนึงต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านประธานในพิธีนะครับนายชูศักดิ์รู้ยิ่งครับผมผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะครับ ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในครั้งนี้และขอขอบพระคุณนะครับผู้บริหารทุกๆท่านที่ร่วมมอบของที่ระลึกในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ขอเสียงปรบมือกับภาคีเครือข่ายทุกๆท่านครับท่านประธานจะยังอยู่กับเราก่อนนะครับท่านครับ ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับพักผ่อนด้านล่างก่อนได้เลยนะครับการตัดสินของเรานะครับจะขออนุญาตมอบรางวัลให้สามรางวัลก่อนแต่ว่ายังมีผู้ที่รับรางวัลเพิ่มเติมอีกเยอะเลยนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ ขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณยุทธจักรแสนพิเศษครับ เดี๋ยวคุณยุทธจักรนะครับยืนรอด้านหลังสักนิดนึงนะครับยืนรอก่อนนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ พันตำรวจตรีนะครับผมบัณฑิตนะครับวงการครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ รางวัลเงินสดมูลค่า สองพัน บาทครับ หัวใหญ่มากๆเลย โอเค ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ นี่คือรางวัลเงินสดนะครับผมมูลค่า สามพัน บาท และก็นี่คือรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งกับหัวมันคุณภาพจาก พรีเมียร์ ควอลิตี้ สตาร์ประจำปีนี้ครับ ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับคุณวีระแสนเมืองครับ เสียงปรบมือด้วยครับผม และนี่คือผู้ที่ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งรางวัลชนะเลิศนะครับ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร ที่จะพาทุกท่านเข้าฐานการเรียนรู้
อ่าเพื่อบริยินเอาใส่ไม้เนี่ยนะครับ นักวิชาการเกษตรจากมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับมเกษตร
อนุสรณ์กุลวงศ์นะครับผู้อำนวยการกองบริหารการวิจัยและก็บริการวิชาการมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร วันนี้ก็เรามาร่วมงานนะครับ Field Day นะครับซึ่งเป็นวันเปิดฤดูการเพาะปลูกของโรงงานแป้งมันสำปะหลัง PQS อำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนครเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกมันสำปะหลังเยอะเกษตรกรก็ต้องการที่จะพัฒนาในเรื่องการปลูก ซึ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับได้เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการพัฒนาแนะนำสายพันธุ์ที่ดีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สองการปรับปรุงตั้งแต่การยกแปลงการเก็บเกี่ยวแม้กระทั่งการป้องกันรักษาโรคซึ่งตอนนี้เรามีการแนะนำพันธุ์ดีๆสำหรับเกษตรกรนำไปทดลองใช้เปรียบเทียบกับสายพันธุ์ที่เขาใช้อยู่แล้วซึ่งก็ปรากฏว่าทางเกษตรศาสตร์พันธุ์ที่แนะนำไปได้รับการตอบสนองจากเกษตรกรมาอย่างดีซึ่งก็แสดงถึงว่าเกษตรกรน่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ลดต้นทุนในการผลิตซึ่งเป็นนโยบายของท่านอธิการบดีที่จะมองเรื่องการยกระดับเกษตรกรในชุมชนในท้องถิ่นเข้าถึงองค์ความรู้ที่เกษตรศาสตร์มีอยู่ครับวันนี้ก็คิดว่าเกษตรกรน่าจะมีความสุขในการที่จะรับรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ถ้ามีรายได้มีอาชีพก็สามารถที่จะทำให้สังคมมีสุขได้
พื้นที่ส่วนตำบลไหนบ้างครับ ตำบลนาแก้ว ส่วนมากเนาะนะครับ ที่มานี่ก็เป็นเกษตรกรทำมันสำปะหลังทั้งหมดใช่ไหมนะน่าจะใช่นะ <laughs> พวงเพชรเนาะพวงเพชรใครปลูกพวงเพชรมีไหมยกมือ เออ บ้านเราเนี่ยพันธุ์มันสำปะหลังมันมันมันเยอะแยะมากมายหลากหลายเนาะก็จะมีหนึ่งละกรมวิชาการเกษตรเนาะนะครับสองมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับสามก็คือมูลนิธิมูลนิธิธรรมนะครับ ก็จะขึ้นต้นคำว่าพิรุณเคยได้ยินอยู่ครับพิรุณหนึ่งพิรุณสองเดี๋ยวนี้มันว่าพิรุณสี่เลยนะกรมวิชาการเป็นคนทำเนาะนะครับ ก็ เขาจะทำที่อ่า จังหวัดระยองเนาะเพราะว่าเป็นศูนย์วิจัยระยองที่เป็นพันธุ์เด่นๆถ้าบ้านเราจะมีนะครับ ก็จะเป็นพันธุ์ระยองห้าบ้านเรามีไหมระยองห้าเป็นพันธุ์ที่ผลผลิตค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็เป็นพ่อแม่พันธุ์ที่ที่ใช้ต่อมาเรื่อยๆในบ้านเราเลยระยองเจ็ดสองก็ก้านสีแดงผลตางอน นะครับ อ่าเกตมังกรจัมโบ้อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นระยองสิบเอ็ดนะครับระยองสิบเอ็ดบ้านเรามีไหมมูลนิธินะครับเป็นคนพัฒนาอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเมื่อกี้นี้เป็นสถานีวิจัยอ่า กรมวิชาการเป็นคนพัฒนาเนาะอ่าขอถามอีกนิดนึงทีนี้เขาปลูกพันธุ์อย่างกันอยู่มันสำปะหลังคือคือบอกฮูจักพันธุ์คุณแม่คุณพ่อบอกค่อยฮูจัก อ่าทีนี้ถามอีกคำถามสุดท้ายได้ป่ะคุณพ่อสี่ตันคุณแม่ ได้เฉลี่ยนะเบ็ดเสร็จดีตัวเลขออกมาประมาณ สามจุดสอง ตันสี่ตันตอนเริ่มต้นเนาะแต่ทุกวันนี้เขาเขาพูดกันหกตันละนะครับหกตันต่อไร่ ซึ่งมันเท่าไหร่ละมันสองเท่าของเราเลยคุณพ่อนะครับสองเท่าของเราทั้งทั้งที่พื้นที่ห่างกันแค่ ร้อยกว่ากิโลเนี่ยแต่แต่ผมก็เข้าใจนะเพราะว่าสภาพแวดล้อมเรามันต่างกันเนาะสภาพแวดล้อมพื้นฐานเรามันต่างกันดินต่างกันน้ำต่างกันอากาศต่างกันนะครับมันก็ต่างกันนะครับแต่ เราก็ต้องมาเรียนรู้นี่แหละนะครับว่าว่าอันไหนที่มันที่มันมันจะทำให้ผลผลิตเราเพิ่มขึ้นเนาะอ่าวันนี้วันนี้ฐานนี้มาทำความรู้จักกับพันธุ์มันสำปะหลังนะครับถ้ากรมวิชาการเกษตรเป็นคนพัฒนาพันธุ์ก็จะมีคำว่าระยองนำหน้าเนาะระยองหนึ่งระยอง ห้าระยองสิบเอ็ดระยองเก้านะครับอ่าระยองต่างๆเนี่ยถ้าคำว่าระยองนำหน้าก็คือกรมวิชาการเกษตรเป็นคน เป็นคนอ่าเป็นคนทำพันธุ์นะครับ อ่าเกษตรศาสตร์นะครับเกษตรศาสตร์เป็นคนพัฒนาก็จะมีคำว่าเกษตรศาสตร์นำหน้านะครับ แล้วก็อีกหน่วยงานหนึ่งที่พัฒนานะครับก็จะเป็นมูลนิธินะครับก็จะมีห้วยบงนะครับห้วยบงนำหน้านะครับ คือพันธุ์ต้นตระกูลโคตรเง่าต้นตระกูลของของมันสำปะหลังที่ปลูกในประเทศไทยเรานะครับอ่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ผ่านมาจากปีแล้วคุณพ่อ หกสิบเจ็ดปี ระยองเจ็ดสองก็ก้านแดงเช่นกันแต่ว่าก้านแดงช้ำๆเหมือนสีในเสื้อเรานะนะครับอ่าแล้วก็จะมีจะมีหนวดใบนะครับคุณงอน ระยองสิบเอ็ดคือตัวที่ที่อะไรที่แป้งดีนะครับที่แป้งดีเนาะกอส่วนโพนแก้วเราผมว่าระยองห้าปลูกดี อ่าใช่ นะครับก็คือตัวนี้นะครับตัวระยองเจ็ดสองเนาะตั้งแต่ดินที่เป็นกรดจัดเป็นด่างจัดนะครับก็ปลูกได้นะครับมีลายเนาะพันแต่ละพันเนาะไม่ค่อยมีแป้งนะครับระยองสิบเอ็ดหรือ หรือถ้าบ้านเราเขาเรียกอ่า อ่าความชื้นที่เรามีอยู่วันนี้นะครับพื้นที่อื่นเขาอยู่ได้อีกเก้าสิบวันอย่างเงี้ยมันต่างกันมีนา เมษาพฤษภาผมแนะนำเลยก็คือต้นฝนนะครับอย่างเร็วที่สุดก็คือหลังสงกรานต์ซะนะครับไปเหี่ยวในช่วง กุมภามีนา นะครับถ้าถ้ามันมีฝนมา ถ้ามันมีฝนมาก็รอดเนาะตัวนี้ปีสองพันห้าร้อย ถ้วนนะครับปีสองพันห้าร้อยผ่านมา น่าจะหกสิบเจ็ดปีแล้วนะครับตัวนี้เป็นต้นตระกูลนะครับเอาให้ดูเฉยๆไม่ได้ให้ปลูกนะ นะครับ แล้วก็ ข้ามแรงลำบากนะครับ เพราะว่า ฝนหลงระหว่างฤดูกาลนี่ไม่ค่อยมีเลยนะครับ เพราะว่าตายไประหว่างทางค่อนข้างเยอะ ก็มีเวลาประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะครับ ในการพัฒนาต้น
ก็คือน้ำมันซึมผ่านชั้นดินดานบ่ได้มันก็เลยขังอยู่หั่นหนักๆก็คือแห้งแห้งก็คือตายไปเลย ลงริปเปอร์ระเบิดดินดานลางคนกับบ่ฮู้เนาะริปเปอร์นี่มันสิเป็นคล้ายๆค่ะเนาะครับเนาะจากเคยฝนตกเทื่อหนึ่งสองเทื่อหัวเน่า เออ แต่สิเป็นหลายเทื่อจังสิจังสิเน่านะครับเนาะทางโรงงานเพิ่นก็มีการส่งเสริมให้จัดตั้งกลุ่มธนาคารต้นไม้พร้อมมองเงินอีกแบบรูปแบบหนึงในรูปแบบต้นไม้เนาะครับต่อไปนี้นะครับคือ อ่าขอเชิญนะครับ
มาแล้วธนาคารต้นไม้นะครับ เป็นเรื่องที่ทางโรงแป้งเนี่ยบ่ได้แค่ส่งเสริม
นะครับ อันนี้ระยะปลูกนะครับผมตั้งนะครับมือหนึงได้ยี่สิบไร่ต่อวัน นะครับถ้าเอาคนเสียหญ้า สิบคนได้ไร่หนึ่งบ่ครับ ได้บ่ อ่าท่านนี้มือหนึ่งครับ ได้ยี่สิบไร่ต่อมือ นะครับเพราะฉะนั้นมันสิประหยัดต้นทุนเรื่องแรงงาน นะครับตัวนี้คันยาเกิดกลางร่องเขาใส่โรตารี่ปั้นไปก่อนครับ ใส่โรตารี่ปั้นไปแล้วนะครับเอามันสิมีผานเบิกกบร่องอีก อ่ามันสิมีผานเบิกกบร่องเอาสามารถกบร่องขึ้น นะครับอ่าติดกับรถน้อยนี่นะครับข้อดีของการกบร่องคืออย่างหนึ่งกับจัดหญ้าร่องมันสิใหญ่ขึ้นหมายความว่ามันมันสิแตกออกทั้งข้างได้หลายขึ้น อ่ามันเฮาสิหัวใหญ่สิหัวดกขึ้น นะครับอ่าก็เลยเป็นสาเหตุที่ต้องปลูกห่างสามารถว่านปุ๋ยได้พอ อ่าโดนที่เห็นตัวนี้ก็เป็นทียี่ห้าอ่าผู้ใดสนใจอยากซื้อแต่ว่าอยากลองก่อน อ่าสามารถเอาไปลองได้ฟรีแต่เติมน้ำมันเองเอาไปลองได้ฟรีนะครับอ่าแต่ว่าไปลองเนี่ยอาจจะสามไร่ สี่ไร่หาไร่จังสี่ได้อ่ามีอยู่สองอย่างบ่กล้าถามก็เข้าใจแค่นั้นแหละ <laughs> เออที่ผมบอกไปจะเฝ้าเสื้อผมเบิด ลองเฮ็ดเบิ่งก่อนจักสองสามไร่หรือสี่หาไร่
ไตรโคเดอร์มารู้จักปะ ครับผมอ่ะอ่ะ เหมือนกันกำจัดแมลงเหมือนกัน ฉีดพ่นนะครับน้ำแมลงครับโซแนะนำให้ตอนเย็นอากาศเย็นๆนะครับเพราะว่าพวกนี้อะไรครับ ได้หมดครับข้อจำกัดของมันคือฉีดให้โดนตัวอันชีวพันธุ์ครับฉีดปล่อยเท่าที่ฉีดได้ แต่เมื่อนี้ความรู้มาหลายอยู่แต่เวลามันจำกัดนะครับเนาะ โบชัวบอกครับไม่ใช่โบชัวอ่าโบชัวครับแจกเอาหัวหน้าแพรแจกโบชัวหน่อย เนาะแมลงนะครับเริ่มปล่อยตอนเย็นๆถ้ากระสั้นมันสิตัดหัวฉีกเฮา เออ เนอะกรองก่อนเด้ผมเป็นใช้ถังเลยเด้ละลายน้ำก่อนสักหนึ่งลิตรขยำขยำออกแล้วน้ำหนึ่งลิตรนั้นไปผสมกับน้ำอีกยี่สิบลิตรโอเคเนาะ
เอาไปแพร่พันธุ์เด้อให้มันบินขาม ของป้าจอน เอา
เกษตรศาสตร์เจ็ดสองปลูกได้ดีในหินแห่เฮานะครับ หินแห่หรือว่าดินปนเหนียว ดินเหนียว โรงงานแป้งได้ยี่สิบหกนะครับ ได้ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับเกษตรศาสตร์เจ็ดสองในช่วงนี้นะ แต่ถ้าเข้าไปอีกจักหน่อยประมาณเดือน เดือนธันวาเนี่ย มันจะเริ่มเปอร์เซ็นต์แป้งประมาณยี่สิบแปดแล้วนะครับเอออย่าพยายามปลูกมันมันปลายฝนเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่า เพราะว่าสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเราปลูกมันข้ามแล้งไม่ได้ผลผลิตเลยนะครับ อ่า แต่ก่อนนะเราปลูกมันเดือนมีนาเนาะมีนาปลายมีนาเนาะ มันจะเหี่ยวนะครับเนาะมันจะเหี่ยวแล้วก็เกิดไม่
ในสมุดน่ะมีบ่
เดี๋ยว วันนี้มีเวลาน้อย เดี๋ยวอาจจะมีประชุมอีกครั้งหนึ่ง
เออเออเออเช็คเด้อเช็คเด้อ
โอเคครับ ขออนุญาตเปลี่ยนกลุ่มครับ ครับขอบคุณครับ
อ่า ให้เบอร์โทรไว้หรอบ่โทรเพื่อเขาถาม
เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆเลยนะครับ มันจะได้เห็นรูปภาพนะนะครับ
ครับสบายในหอประชุมใหญ่เลยวันที่สิบเจ็ดธันวา นะครับอันนี้ละฝากฝากเบิ้งก็ได้ครับไปเบิ้งไปเบิ้งของเขาแต่การหัวหน้าโต้งมันก็จะมีท่อนพัน
พันธุ์อย่างอะไรพวกนี้เนาะ
อ่าเขาก็ไปขยายเอาครับผมว่าเนาะฝากฝากเชิญชวน
มี นะครับอย่างน้อยก็ มัดสองมัดมีแจกครับ
นะครับ มียังก็เข้าไปในหม้อเกษตรนะครับเพราะเนี่ยเข้าไปเบิ้ง
ครับ ครับวันที่สิบเจ็ดเด้อ
อ่า
ใครมีหัวมันหรือใครอยากไม่มีหัวมันไปเยี่ยมชมในงาน
มาแจกนะครับหรือยังไง
อ่าวันนี้มีพันธุ์มาสองตัวนะครับเรียนเกษตรศาสตร์สี่สิบสอง
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็พันธุ์ใหม่ที่วิทยาเขตสกลนครเราทำนะครับ ก็คือ เกษตรศาสตร์ เค ยู ซี เอส ซี ซี เอส ซี นี่ก็คือตัวย่อของวิทยาเขตเรานะครับ
ครับ ครับ
หกห้า หกห้า นี่ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อ๋อ
นะครับ มาแจกอีกพันหนึ่งอันนี้ใช้กับพี่น้องเกษตรกร สกลนครโซนอำเภอนี้ได้เลยนะครับ
อ่า
เพราะว่าเป็นพันธุ์ที่ปลูกได้ในดินที่เป็นดินเหนียวนะครับโซนดินบ้านเราเป็นดินลูกรังเนาะดินลูกรัง
ครับ ครับ
ดินปนหิน ดินที่มีเนื้อดินที่มีค่อนข้างเหนียวนะครับใช้พันธุ์นี้นะครับ
ครับ
ได้ผลผลิตนะครับ แป้งก็กลางไปถึงสูง เราเป็นแหล่งที่ที่พยายามจะทำท่อนพันธุ์สะอาดออกสู่ชุมชนอยู่แล้ว
ครับเพื่อทั้งปลอดโรคด้วยแล้วก็คุณภาพดีด้วยและอีกพันหนึ่งนะครับ
นะครับ ใช่ครับเป้าหมายหลักเราเลย
ครับและอีกพันหนึ่งนะครับ
อ่า ซี ซี หกห้านี่เป็นเป็นตัวที่เราไปทดสอบในจังหวัดอุดรธานีครับ ก็เลยก็เลยเป็นพันธุ์ที่แป้งดีผลผลิตดีแต่
อ๋อ
แต่อาจจะยังไม่เหมาะกับ เทส บ้านเรามากเพราะว่าเขาชอบดินดินทรายนะครับแปลงทดลองทั่วจังหวัดสกลนครอยู่แล้วนะครับอำเภอละหนึ่ง
ครับ ครับ
หนึ่งที่เราอีกคาดการณ์อีกประมาณสองปีนะครับ จะมีพันธุ์สำหรับทางสกลนครโดยตรงเลยครับ เอามา
พันท่อนนี้
เน้นนะครับการเพิ่มผลผลิตนะครับ แล้วก็ลดต้นทุนในการปลูกมันสำปะหลังนะครับทำยังไงให้เกษตรกรเพิ่มผลผลิตบูธของเรานะครับ ทางฐานเรียนรู้ของเราก็จะเน้นเรื่อง อ่าเรื่องที่หนึ่งนะครับก็คือการปรับปรุงก็เลยแนะนำให้เกษตรกรนะครับ เก็บตัวอย่างดินของแปลงเกษตรกรนะครับ ในพื้นที่ในเครือข่ายของเรา ตรวจทั้งค่า พี เอช และค่า ธาตุอาหารต่างๆภายในดิน แนะนำให้เกษตรกร ถึงกับวิธีการ ลงริปเปอร์และเปิดดินดาน โดยการใช้เครื่องจักรของทางคูโบต้าสามารถผ่านชั้นดินดานลงไปได้
ครับ
ครับก็ลดปัญหาหัวมันหัวมันเน่าได้
อ่า
ครับ พอเวลาหน้าแล้งเพราะว่า ช่วงที่ฝนตก น้ำสามารถเก็บ
บางส่วนครับที่ มาณวันนี้อาจจะยังไม่เห็นการปลูกมันสำปะหลังถ้าสมมติว่าอย่างเช่นผมมาเนี่ยมาวันนี้เนี่ยผมจะปลูกมันจังเนี่ยผมสามารถปรึกษาแล้วก็พูดคุยได้ไหมครับเรื่องนี้
ปฏิบัติ
ครับ
ดีกว่าไปปฏิบัติแล้วขาดทุน